คือตอนนี้บ้านมือหนึ่งละแวกใกล้ๆอ่ะมันไม่ค่อยมี แล้วที่มีมันก็ราคาสูงมาก หลังนี้ก็เลยตอบโจทย์ของ Bangkok Asset เนาะมันตกแต่งให้แล้ว มันเหมือนบ้านใหม่ด้วยอ่ะพี่ก็เลย ชอบมาก <laughs> ตอนที่ยังไม่ได้ทำจองอะไรกันเนี้ยก็มีกังวลบ้างแต่คุณโบก็แนะนำหมดเลยค่ะ หลังๆก็ไม่กังวลแล้ว เพราะว่าคุณโบดูแลแล้วรับฝากแน่นอน <laughs> ก็เชื่อใจคุณโบมาก <laughs> สวัสดีค่ะ ชื่อพี่ปัดค่ะ ซื้อบ้านศุภาลัยวิวกับ Bangkok Asset เซลล์คุณโบค่ะ ก็คือว่าบ้านหลังเดิมมันเดิมเป็นทาวน์เฮาส์อะค่ะ ก็อยากจะขยับขยายให้มันหลังใหญ่ขึ้น ลูกก็กำลังโตเข้ามหาลัยและก็คิดว่าควรจะมีบ้านที่หลังใหญ่ขึ้น บ้านในฝันก็คือก็อยากได้บ้านที่มันหลังใหญ่ขึ้น มีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นนะคะ แล้วก็อยากอยู่ที่ละแวกเดิมไม่ค่อยอยากย้ายไปตรงไหน ที่จริงพี่ดูบ้านมาเรื่อยๆ ดูมานานแล้ว แต่ก็ยังไม่เจอที่ถูกใจ พี่ติดตามเพจของ Bangkok Asset อะค่ะ ตามมานานแล้วหลายปีเลย หลังเนี้ยตอนแรกว่าจะไม่ได้เข้าไปดูและภาพปกมันสวยดูแล้วมันถูกใจมากเลยลองเข้าไปดูหน่อยละกัน ชอบมากเลยมันสีสันมันก็สวยแบบมันเป็นโทนที่เราชอบ แล้วก็บริเวณบ้านค่อนข้างกว้าง ชอบกันหมดเลยค่ะ โดยเฉพาะหลานมาหาที่บ้านพอดีก็ชวนกันไปลองไปดูซิบ้านนี้ แล้วก็หลานก็ชอบมาก ลูกสาวก็โอเค แล้วก็สามีพี่อะปกติก็จะเป็นคนที่ดูบ้านมือสองเลยเงี้ยไม่ค่อยถูกใจง่ายๆ แต่หลังเนี้ยเขาก็ชอบด้วย ชอบด้านล่างห้องโถงด้านล่างของบ้านพอเปิดเข้าไปแล้วมันกว้างมากเป็นสีขาวอะไรอย่างเงี้ยชอบตรงนั้นถูกใจมากเลย ทุกอย่างเลยค่ะ คุณโบแบบว่าช่วยดูหมดเลยสอบถามอะไรไปก็คือตอบดีมากดูแลจนวันโอนเลย <laughs> วันนี้ดีมาก เป็นบ้านมือสองก็จริง แต่มีการตกแต่งมีการดูแลให้อย่างดีนะคะ มีการรับประกันให้ด้วยมั่นใจได้ บ้านก็สวย ได้ feel เหมือนได้ซื้อบ้านใหม่เลย แล้วก็เซลล์คุณโบนะคะ ดูแลดีมาก ตั้งแต่เริ่มติดต่อเข้าไปครั้งแรกเลยจนวันที่มาโอน ไม่ผิดหวังเลยค่ะ ดูแลดี แนะนำเลยค่ะ Bangkok Asset นะคะ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ